ค่ะ จะมาส่งงานเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ อันดับแรกเอาเราเตอร์มาก่อนนะคะ 3 ตัว ตามด้วย PC นะคะ อันนี้เอามาครบแล้วก็สวิตช์นะคะ นั้นโยนเส้นนะคะ ใช้เส้นผิด ลบใหม่นะคะ ขอโทษค่ะ โยนใช้เส้นสีดำโยงนะคะ โยงให้ครบทุกโซนนะคะ ค่ะ พอโยงเส้นเสร็จใช่ไหมคะ เราก็มากำหนด IP ค่ะ ของแต่ละเครื่อง กำหนดให้ครบทุกเครื่องเลยนะคะ เรากำหนด IP เสร็จนะคะ เราก็มาเซต IP กันค่ะของ PC ก่อนนะคะ ช่องแรกเป็น IP ของเครื่อง PC ค่ะ ส่วนช่องที่ 3 จะเป็น IP ของเราเตอร์นะคะ ค่ะทำให้ครบทุกเครื่องนะคะ ของ PC ค่ะ โอเคค่ะ พอทำครบแล้ว เรามาลอง ping กันดูนะคะว่ามันได้ไหม โอเค ได้นะคะ ping หากันได้ ต่อไปเราจะมาเซตเราเตอร์กันนะคะ No ค่ะ แล้วก็ es จากนั้นก็ config ค่ะ ค่ะ พอ config แล้วก็ใส่ in นะคะ f 0/0ค่ะ แล้วก็ IP address นะคะ ที่เรากำหนดค่าไว้ของเราเตอร์ค่ะ แล้วก็ใส่ 255 ค่ะ Control C เฮ้ย อันนี้หนูลืมใส่ no shut ค่ะ เดี๋ยวหนูน่าจะเริ่มทำ config ใหม่ แล้วก็ใส่ IP แล้วก็ใส่ no shut โอเคค่ะ ได้แล้ว เรามาลอง ping กันดูก่อนนะคะว่าได้ไหม โอเคค่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำ IP เครื่องต่อไปกันค่ะ ทำ IP เสร็จแล้วก็ไปทำ IP ของอันต่อไปเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวลองปิงกันดูนะคะ ว่าจะผ่านไหม โอเค ผ่านค่ะ แล้วก็มาเซตเราเตอร์กันนะคะ อันนี้ทำเหมือนเครื่องที่แล้วเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาลองปิงกันดูนะคะ โอเค ผ่านค่ะ แล้วก็มาทำ IP เครื่องนี้ ของหนูจะทำไปทีละโซนนะคะ ทีละเราเตอร์ จะได้ไม่งง ค่ะ ต่อไปเรามา ping กันดูนะคะว่าจะได้ไหม ping ไปหา PC เครื่องข้างๆ โอเคค่ะ ping ได้ แล้วก็มาเซตเราเตอร์กันนะคะ ค่ะ มา ping กันดูค่ะ อันนี้ ping ไปหาเราเตอร์นะคะ โอเคค่ะ ผ่าน ต่อไปเรามาใส่แผนวงจรกันนะคะ ต้องปิดสวิตช์ก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยใส่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็มาทำอีกเราเตอร์หนึ่งนะคะ สวิตช์ก็เลือก SFP ค่ะ ใส่ไปสองอัน แล้วก็เนี่ยอันสุดท้ายนะคะสองอัน แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่องสุดท้ายก็ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูให้สีเขียวขึ้นนะคะ ทำไมสีเขียวไม่ขึ้น เดี๋ยวตรวจสอบใหม่ดูนะคะ ว่าทำไมสีเขียวมันไม่ขึ้น เดี๋ยวหนูลองตั้งค่า IP ใหม่ เซต IP ใหม่ดูค่ะ ทำไมวะ โอเคค่ะ ได้แล้ว ต่อไปโยงเส้นกันนะคะ โอเคค่ะ พอโยงครบแล้วเราก็มากำหนด IP ของแต่ละมุมนะคะ มีทั้งหมด 6 จุด พอเรากำหนด IP ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดให้สวยงามแล้วก็มาเซต IP ของเราเตอร์ก็คือจับโยงขาเราเตอร์ทั้ง 3 ตัวกันค่ะ Config int G 0/2/0 นะคะ แล้วก็ใส่ IP address ที่กำหนด ต่อไปก็ใส่ โอเคค่ะ ได้แล้วก็ Ctrl Z แล้วก็ WR นะคะ เราเตอร์นี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ พอเราทำครบแล้วเราก็มาทำ router RIP กันนะคะ หรือว่ามาทำ network กัน เปิด Notepad ที่เราต้องใช้ขึ้นมานะคะ ที่เขียนไว้ ตรวจเช็คดูนะคะว่าที่เราเขียนกับตรงที่กำหนดเราเตอร์เหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันเราก็ Copy แล้วก็วางใส่ได้เลยค่ะ จะได้ง่าย แล้วก็ Ctrl Z WR บันทึกนะคะ แล้วก็อันที่สองก็เหมือนกันค่ะ Ctrl Z ก็ WR บันทึก ถ้าทำแบบนี้มันจะทำได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายกว่าค่ะ โอเค เราทำครบทุกโซนแล้วเรามาลอง ping กันดูนะคะ เราจะ ping จากเครื่องนี้นะคะ ไปอีกเครื่องหนึ่ง รอสักครู่นะคะ ได้ค่ะ ได้ มัน time out สองรอบค่ะ แต่ว่ารอบที่สามมันหากันเจอนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ping จากเครื่องนี้ไปอีกเครื่องหนึ่งนะคะ อันนี้ถือว่าได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ping จากอันนี้ไปหาอันนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ ping ได้นะคะ ใช้งานได้ ถือว่า ping ผ่านหมดนะคะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ